เราขอเลิกกันเป็นเพื่อน ฉันจะขอเลิกกันเป็นเพื่อนเหมือนกัน แกต้องตาย ฉันเลิกกัน เอ้ยยังไงฉันไม่เลิกไปดีกว่า อ้าวจะอยู่กับฉันเหรอ แกต้องซื้อขนมมาให้ฉันเข้าใจไหม ฉันไม่ซื้อให้หรอก เออ ถ้าเกิดแกไม่ซื้อแกได้โดนโดนแบบนี้เข้าใจปะ ง่ายหวัดดี แกต้องตาย แกต้องซื้อเลือดมาให้ฉันกิน อืม เออซื้อเลือดมาเพื่อ นี่แน่ นี่ตอกไปเลยตอกไปเลยตอกไปเลยอ้าย เห็นแล้วไอ้ค้างคาวเงอแกจะตายไปแล้วหินนะฮ่าฮ่าฮ่า ไงผู้คนว่าคริสต์มาสนะฝรั่งเศสอันนี้โอ้กาน้ำชาเหรอโอ้ขอบคุณมากเลยนะกาน้ำชาดิ เออแล้วไงอ่ะ ดูกระเป๋างานคริสต์มาสแบบนี้นะฉันอาจจะมีของขวัญนะแต่ฉันเอาลืมมาให้อันนี้ของขวัญให้แกนะนี่นี่ อ้าวโอ้เหมือนที่ขัดห้องน้ำเลยอ่ะแต่ฉันไม่อยากได้ที่ขัดห้องน้ำมากเลยอ่ะ ฉันอยากได้ เออบางอย่าง ที่ให้ฉัน มาตั้งแล้วนะแกไม่มีที่ขัดห้องน้ำอ่ะเข้าใจเปล่าเหรอแกไม่มีที่ขัดห้องน้ำ เฮ้ย จริงเลยขัดห้องน้ำนี่มันน่าเบื่อมากเลย ก็ว่าแล้วเห็นนะห้องน้ำที่ถูกกระโปรง อืมที่ขัดห้องน้ำนี่ไม่ได้ใช้ได้ประโยชน์ เลยบ้างนะเนี่ย ไม่ อืม แต่ทีนี้ ดีแล้วที่ขัดห้องน้ำมานี่ เต้เลยปู ปูมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นขึ้น โอ้ หืม มา อืม อืม โอ้สงบแล้วเหรอ ไงก็สงบหน้าแต่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ฮะหาตัวตัวหาเหตุเจ๊ฉันไปดูก่อนก่อนอาจจะโหมไปหน่อยนะบายบายเออ งานนี้คนขอลงอาจจะอันตรายไปหน่อยก็ได้นะแต่ฉันต้องไปอยู่เด้ เฮ้ยทุกคนลาก่อน แก ฉันกลัวความสูงมากเลยฉันไม่อยากลง เอาเธอหน้าขึ้น เอาไป โอ้คุณร่มเย็นดีนะอยู่ตรงใต้ฐานโอ้ดูภูเขานี่งดงามแต่ ฉันอาจจะสงสัย โอ้โลกใบนี้จังไงเพื่อน เออฉันขึ้นฉันถูกล้อเหรอ แก แกน่าขี้เหร่มากถุงเท้าแกยังไม่ได้หัก หักเลยอะ เฮ้ยน่ารักจะถูกล้อล้อแบบโหดโหด โหดเลย โอ้โอ้โอ้ นี่ นี่คือของที่จะให้อู้ขอบคุณนะเพื่อน อ้อขอดูหน่อยมันคืออะไร ไม่บอกแต่มันใช้ได้ลาก่อนทุกคน อ้อย อืมมามา มามา ง่ายว่าดี ดีเธอเป็นชาวคนเหรอโอ้ใช่ชาวคน นี่นี่เป็นไงบ้างดาวพลผลิต โอ้ โอ้อีหยังหวัดดีหวัดดีอันนี้บาร์บีคิวกูไม่รับบาร์บีคิวเว้ยฉันต้องการอะไรสักอย่าง ไงหวัดดีหวัดดีอันนี้ลาเพ่ง ฉันไม่รู้จักเล่าแม่งเขาก็หน่อยวะ กูไปแล้วจากจน ไงหวัดดีหวัดดีอันนี้ลอดช่องโอ้ลอดช่องนี่อยากกินได้เลยเย่เย่โอ้ลอดช่อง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 